เธอรู้ไหมใครบางคนเฝ้าคิดถึง ตราตรึงอยู่ในหัวใจ จากวันนั้นที่เราได้ชิดใกล้ ก็พาหัวใจล่องลอยและละเมอเธอ เธอ เธอทำให้เขาเปลี่ยนวนเวียนเห็นแต่หน้าเธอรอคอยวันจะได้พบเจอเธอ เขาหลงรักเธอเขาแล้ว โอ้โห ขอแสดงความยินดีด้วยเลยนะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ เป็นไปได้เหลือเกินว่าตอนนี้มีใครบางคนกำลังตกหลุมรักคุณอยู่ค่ะ โอ้โห ต้องบอกเลยเป็นคนใกล้ตัว อาจจะเป็นเพื่อนสนิท รุ่นพี่รุ่นน้องที่สนิทกันนั่นแหละนะที่คุณเพิ่งได้ใกล้ชิดกับเขาอาจจะได้ทำงานร่วมกันนะเรียนร่วมกัน หรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างร่วมกันหรือมีการติดต่อประสานงานอะไรบางอย่างด้วยกัน จากที่ได้ใกล้ชิดกัน ได้เห็นรอยยิ้มของคุณ เห็นความสดใสของคุณ ได้รู้จักคุณมากขึ้นทำให้เขาตกหลุมรักคุณเข้าให้เรียบร้อยแล้วค่ะ อ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อย ว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอีก โอ้โหดูจากพลังงานตรงนี้ ชัดเจนเลย เร็วๆนี้หรือช่วงเวลานี้เขาจะเข้าหาคุณมากขึ้นนะ เตรียมตัวรับการเข้ามาจีบของเขาได้เลย เพราะมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาเริ่มตกหลุมรักคุณเข้าให้แล้ว แล้วเขาจะหาทางเข้าหาคุณมากขึ้น หรือมีการ take action เพื่อที่จะเดินหน้าจีบคุณมากขึ้นนั่นเองว้าวไอ้บ้าเอ๋ยเขินชะมัดใครแล้วก็นาย อย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณก็ยินดีด้วยนะ